วิธีปิดบบให้คนอื่นสามารถแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์โพสต์ใน Facebook เขาได้สามารถเหตตามได้เลยเริ่มต้นแมนให้เขาคลิกเข้าไปที่ Facebook เลยหลังจากนั้นให้เขามากดเข้าบอนเมนูขีดสามขีดพอเขาเข้ามาหน้านี้แล้วเน้องให้เขาคลิกเข้าไปบอนซื้อของเขาเลยหลังจากนั้นให้เขาเลื่อนลงมาให้เขามากดบอน คุณกําลังคิดอะไรอยู่ให้เฮากดเข้าไปบรินี้เลยหลังจากนั้นให้เฮาเลือกหูปหรือว่าเลือกวิดีโอที่เขาจะโพสต์หรือว่าอัพอัพโหลดลงเลยเนาะตัวอย่างค่อยจะโพสต์รูปนี้ลงกดใส่หูปแล้วกะ็กดเฮียมห้อยเลยให้เฮาเขียนคํญญาบรรยายใส่หูปหรือว่าวิดีโอที่เขาจะโพสที่จริงผู้ดใดไม่อยากเขียนก็ได้แต่ค่อยจะเขียนพอเขียนคำบรรยายใส่หูปที่เราจะอัปโหลดแล้วเนาะให้เฮากด โพสเลยหลังจากที่เขาโพสแล้วเนะาะตอนี่มูในเฟสของเขาหรือมูของมูในเฟสของเขาเขาเจ้าก็จะสามารถแสดงความคิดเห็นอียองได้ตามปกติเลยนะทุกคนบานนี้สมมติว่าเขาบาอย่างให้มูในเฟสของเขาหรือมูของมูในเฟสของเขาสามารถแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ของเขาได้ให้เขามากดเขา้าบอนนี้เลยขีดสามขีดเห็นหมดทุกคนกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เขามากดต่อบอลใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นต่อโพวนี้ได้ให้เขากดเข้าไปเลยทุกคนอาห่าจากที่มันเป็นสาธารณะอายุมันบอกขั้นว่ามันเป็ี่ยนสาธารณะก็คือมูในเฟซของเขาหรือว่ามูของมูในเฟซของเขาเขาเจ้าก็จะสามารถเม่นหรือว่าแสดงความคิดเห็นต่อโพ์ของเขาได้ปกติแต่คั้นเขาบ่อยากให้มูในเฟซของเขาหรือว่า post, มูของมูในเฟซของเขาแสดงความคิดเห็นหรือว่าเม่นในโพลของเขาได้เขาเปลี่ยนมาใส่เป็น โปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้เลยเนาะเพราะเขาเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้แล้วเนาะทุกคนมูในเฟซของเขาหรือว่ามูของมูในเฟซเขาสมมติว่าเขาบอไดแท็กขาเจ้าเขาเจ้ากะเจ้าบอสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าเมนในโพสต์ของเขาได้เนาะให้เขากดใส่แล้วก็กดเหียบห้อยเลยทุกคนซํานี้กะซัมเ็จแล้วเนาะ มูในเฟซของเขาหรือว่ามูของมูในเฟซของเขาเขาเจ้ากะเจ้าโบสามารถมาแสดงความคิดเห็นหรือมาเมนในโพสต์ของเขาเทียาโพสล่าส,สุดนี้ได้แล้วเนาะ <c oughs> นี่ค่อยได้สลับบัญชีมาอีกอเฟซหนึ่งของค่อยแล้วเนาะนี่เขามาเบิงน้ากันว่าเขาจะสามารถแสดงความคิดเห็นต่อโพสที่เขาโพสต์ลงเมื่อกี้ได้บอเดือนลงมาเลยทุกคนเห็นบอตอนนี้มันจะบ่มีปุ่มให้เขาแสดงความคิดเห็นอยู่ในโพสที่เขาโพสตปไปเมื่อกี้เลยเนาะ มันจะมีแต่ปุ่มถือใจกับเซท่านั้นเห็นบ่ะสัมฤีกาทืีว่าสำเร็จแล้วเนาะ